สวัสดีครับ ชื่ออัครพงษ์ เพ็ชผล ชื่อเล่นโอ๊ต อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สาม ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร
Please don't say we're done when I'm not finished. I could give so much more. Make you feel like never before. Oh, welcome, they said, welcome to the floor.
It's been a while and you found someone better.
โครงการนี้เป็นโครงการที่ให้โอกาสแก่เยาวชนหลาย ๆ คน ตัวผมเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการได้รับประสบการณ์ดี ๆ และประโยชน์จากโครงการนี้
I still need you.
ชมผลงานของผมได้จากลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ
Sometimes I still.